Honda MSX คันนี้ก็คือมีอาการน้ำมันเครื่องรั่วนะครับน้ำมันเครื่องไหลออกมานะครับ เปิดดูก็คือ ตรงนี้แตกนะครับ ก็ไม่รู้อะไรกระทุ้งออกมานะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ ผลออกมานะครับก็คือเปิดออกมาตรงนี้แตกนะครับ เนื่องจาก ตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับ หมดจนขาดเลยนะครับตรงนี้ เศษออกมาตีนะครับตรงนี้ ทั้งเศษเหล็กอะไรเยอะแยะเลยก็ต้องใช้งูเหล็กนะครับดูหา นี่ครับ อุปกรณ์งูเหล็กนะครับก็สอดเข้าไปนะครับ ดูหา แต่สิ่งที่เป็น ปีเนียมันจะดูไม่ติดนะครับถ้าเป็นเหล็กจะดูดติดออกมานะครับ ถ้าเป็นเหล็กจะดูดติดออกมา นี่อันตรายนะครับทำให้เครื่องพังได้นะครับ ตัวกดโซ่หมดจนขาดเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือขอเตือนคนใช้รถหน่อยนะครับถ้ามีเสียงดังผิดปกตินะครับก็ ให้ช่างตรวจเช็คนะครับตามระยะ ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับก็ค่าแรงก็ ไม่หนักหนานะครับ ตรงนี้ก็คือจะต้องถอด ออกไปเชื่อมนะครับ จะซื้อใหม่ก็หลายตังค์อยู่ตัวนี้นะครับ ถอดออกไปเชื่อมปีเนียมเอานะครับ ตรงนี้นะครับ เศษชิ้นส่วนนะครับ ของ ตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับ ยางกดโซ่หมด จนเอาเหล็กสีเหล็กจนขาดเลยถูเนี่ย แต่โซ่ราวลิ้นเนี่ยสมควรที่จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้ดีกว่านะครับ เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนชุดนี้ใหม่นะครับตัวนี้ใหม่ตัวกดโซ่ แล้ว ชุดดันโซ่ก็ น่าจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับทั้งชุดเลยนะครับตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับปัญหาแค่นี้ก็ คือ เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวกดโซ่และชุดดันโซ่นะครับแล้วก็ยางลูกกลิ้งตัวนี้ก็สมควรที่จะเปลี่ยนนะครับอยู่ข้างในยังไม่ได้ถอดนะครับตัวนี้ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับเปลี่ยนยกชุดไปเลย แล้วตรงนี้ก็ถอดไปเชื่อม นะครับตรงนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทำคลิปไว้สำหรับเตือนผู้ใช้รถนะครับ Honda Wave 125 หรือ MSX ก็เครื่องตัวเดียวกันเลยแหละนะครับเพียงแต่มีคลัตช์ไม่มีคลัตช์ไม่มีคลัตช์มือหรือว่าคลัตช์ออโต้ประมาณนั้นนะครับ หรือจะเป็น เวฟร้อยอะไรแล้วแต่นะครับต้องเวฟ110อะไรพวกนี้ก็เช่นกันนะครับเสียงผิดปกติก็สมควร จะให้ช่างตรวจเช็คนะครับว่ามีอะไรสึกหรอข้างในนะครับ แต่เสียงดังมากก็ ยางกิ้งโซ่นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ชุดกดโซ่นะครับตัวนี้ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ มีของแท้นะครับเบอร์ของแท้ได้ตัวนี้ชุดนี้เบอร์ของแท้ได้ โซ่ลิ้นก็เบอร์ของแท้ได้นะครับ ตัวนี้เอาไปเชื่อมเอานะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ไม่คลิปหน้ามีอะไรก็มา ลงให้ได้รับชมกันนะครับปัญหาของ MSX นะครับ ตัวนี้นะครับ คือไม่ค่อยได้บำรุงรักษาสักเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ